Hello สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง Yaneen Channel นะคะ เราก็ไม่ได้เจอกันนานมากนะคะ วันนี้ก็กลับมาแล้วนะ กลับมาอัปเดตนะคะ ก็สิ่งที่เคยสัญญากับเพื่อนๆหลายคนนะที่มีการคุยหลังไมค์นะคะ ว่าจะอัปเดตเนาะเกี่ยวกับประเทศอื่นนะคะ เรื่องของการไปเป็นพยาบาลที่ต่างประเทศเนาะว่า มีวิธีการขั้นตอนอะไรบ้างนะคะ โดยวันนี้นะคะ ประเทศที่แอมหาข้อมูลมานะคะ ก็คือประเทศนิวซีแลนด์นะ เพราะว่าใกล้ๆกันกับประเทศออสเตรเลียนะคะ ก็อันนี้หาข้อมูลจาก รุ่นพี่นะคะ ที่เป็นพยาบาลอยู่ที่ประเทศนิวซีแลนด์นะคะเขาก็ให้ข้อมูลมาเนาะแล้วเราก็ไปศึกษาหาข้อมูลเองด้วยนะคะ ก็อย่างแรกเลยเนาะสำหรับการไปเป็นพยาบาลที่ประเทศนิวซีแลนด์นะคะ ประเทศนิวซีแลนด์เนี่ยเป็นประเทศที่ใช้ภาษาอังกฤษนะคะในการติดต่อสื่อสาร เพราะฉะนั้นนะคะจำเป็นอย่างมากที่คุณจะต้องมี ผลการสอบภาษาอังกฤษนะคะที่ได้มาตรฐานนะคะตรงกับที่สภาการพยาบาลของที่ประเทศนิวซีแลนด์ยอมรับนะคะ ก็คือนะคะ IELTS นะคะเป็น Academic Test นะคะ overall นะคะ 7.0 นะคะ โดยไม่มีband ไหนนะต่ำกว่า 7.0 เลยนะคะ แล้วก็ อันที่2เนี่ยก็จะเป็น OET นะคะ OET เนี่ยก็จะเป็น B นะคะ คะแนน overall B นะ ซึ่งข้อดีนะ เราสามารถสอบได้มากกว่า 1 รอบนะ แต่ว่าระยะห่างเนี่ยต้องไม่ควรที่จะเกิน 1 ปีนะ OET เนี่ยครั้งแรกเนี่ยเราจะต้องสอบทั้ง 4 part นะคะ ก็คือ speaking reading writing แล้วก็ listening นะคะ ก็คือทั้ง 4 part นะ แต่ถ้าสมมุติว่าคุณสอบในครั้งแรกเนี่ย คุณผ่านแค่ เหมือนสัก 3 ตัวนะ แต่อีก part หนึ่งอ่ะคุณยังไม่ผ่านเนี่ย ในรอบหน้าเนี่ยคุณสามารถที่จะ เลือกสอบนะคะ เลือกสอบแค่ตัวเดียวได้นะคะ แต่ว่าค่าสอบเนี่ยค่อนข้างที่จะแพงนะ ค่าสอบเนี่ยประมาณ 500 ประมาณ 580 ดอลนะ ซึ่งถ้าเกิดคำนวณเป็นเงินไทยแบบตอนนี้ประมาณสัก13,000 14,000นะ ก็แพงพอสมควรนะ ถ้าเทียบกับ IELTS นะคะ แต่ว่า IELTS เนี่ย ถ้าเกิดคุณจะสอบเนี่ย คุณต้องสอบ ทั้ง 4 part เลยทุกครั้งที่คุณสอบใหม่เนาะ ก็ทีนี้เมื่อเราได้ผลการสอบเรียบร้อยนะคะ ขั้นตอนที่2เนี่ยสิ่งที่คุณจะต้องไปยื่นเรื่องกับสภาการพยาบาลนะ ซึ่งสภาการพยาบาลอ่ะในเว็บไซต์อ่ะก็คือเดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้เนาะเขาจะให้คุณอ่ะ ไปยื่นให้ CGFNS เนี่ยตรวจสอบ วุฒิการศึกษาตรวจสอบพวกแบบเหมือนผลคะแนนสอบของเราอะไรเงี้ยเราจบนะ เราจบแล้วเราก็มีประสบการณ์ตาม criteria ที่ของสภาการพยาบาลที่นิวซีแลนด์เขาต้องการหรือเปล่านะ เพราะว่าถ้าเกิดคุณจบจากเมืองไทยอ่ะ สิ่งที่เขาต้องการหนึ่งนะ คุณจะต้องมีประสบการณ์อย่างน้อย 2 ปี อันนี้สิ่งที่คุณต้องมีเนาะ เมื่อคุณมีประสบการณ์อย่างน้อย 2 ปีเนาะ คุณถึงจะสามารถที่จะ สมัครขอขึ้นทะเบียนพยาบาลวิชาชีพที่ประเทศนิวซีแลนด์ได้เนาะ ก็พอ CGFNS ตรวจสอบพวกเอกสารการศึกษา เอกสารแบบประวัติการทำงานนะ ว่าตรงกับใช่ตัวคุณหรือเปล่าเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วหลังจากนั้นนะ คุณก็จะต้องเหมือนให้ CGFNS อะส่งเอกสารนั้นอะไปที่สภาการพยาบาล เพื่อให้ สภาการพยาบาลของประเทศนิวซีแลนด์เนี่ยออกจดหมายเป็น confirmation letter นะคะ ซึ่งจดหมายตัวนี้คุณจะใช้นะคะไปในการสมัครเรียน CAP เนาะ เพราะว่า พอเราเข้ามาในประเทศนิวซีแลนด์นะ เราจะต้องไปเรียน Competency Assessment Program นะคะ ซึ่งเดิมทีเมื่อก่อนเนี่ยออสเตรเลียเขาใช้วิธีนี้ แต่ว่าตอนนี้ออสเตรเลียเขาไม่ใช้แล้ว เขาเปลี่ยนไปเป็นสอบ NCLEX กับสอบ OSCE เนาะ ทีนี้เปลี่ยนไปแล้วทีนี้ หลังจากที่เราเรียน Competency Assessment Program แล้วเนี่ย เราก็จะได้ใบประกอบวิชาชีพนะคะ ซึ่งเมื่อได้ใบประกอบวิชาชีพนี้เรียบร้อยแล้วเนี่ย เรานะคะ จึงสามารถที่จะไปสมัครงานได้เนาะ หาพวก job offer เนาะ แล้วหลังจากนั้นก็คือเป็นขั้นตอนของการขอวีซ่านะคะ ทำไมถึงพูดถึงการไปเป็นพยาบาลที่นิวซีแลนด์ในช่วงนี้ด้วยเนาะหนึ่งตอนนี้ประเทศหลาย ๆ ประเทศอะเขายังไม่เปิดประเทศเนาะ ให้เป็นพวกแบบเหมือน visitor เข้าไปในประเทศของเขาอะ อย่างที่ออสเตรเลีย สมมติถ้าเกิดคุณจะทำใบประกอบเนาะเมื่อคุณยื่นเรื่องแบบทำเอกสารอะไรเรียบร้อยแล้วอะให้ทางของสภาการพยาบาลที่นู่นเนี่ยเขาตรวจสอบเอกสารคุณใช่ไหมเสร็จแล้วคุณจะต้องบินมาสอบ NCLEX กับสอบ OSCE อะซึ่งบางทีมันอาจจะ ใช้เวลานิดนึงเนาะซึ่งบางทีต้องมาด้วยแบบเหมือนเป็น visitor visa อะไรเงี้ยถ้าเกิดคุณไม่ได้อยากแบบเหมือนเสียค่าเรียนอะไรเงี้ย แล้วพอสอบ OSCE ผ่านนะ เนี่ยคุณถึงจะได้ใบประกอบวิชาชีพ มันจะมีช่วงเวลาขั้นตอนอะสมมติคุณสอบ NCLEX ผ่านอะคุณอาจจะต้องจองสอบ OSCE ซึ่งคุณอาจจะไม่ได้สอบเลย ตอนนี้คิวในการสอบ OSCE ยาวมากเนาะเพราะว่ามีคน เอาที่อยู่ในประเทศก่อน อยู่ในประเทศเนี่ยเขาต้องการที่จะสอบนะ แต่ว่า คือเขายังไม่สามารถสอบได้เนื่องจากการระบาดของโควิดนะคะ ก็คือเขาก็ต้องรอให้โควิดมันเซาๆนิดนึง คืออย่างของเพื่อนเราอะที่เขารออะก็คือเขารอมาแบบเหมือน4-5 เดือนแล้วเขาก็ยังไม่ได้สอบสักทีนะคะ ก็ถือว่านานพอสมควรเหมือนกัน แต่ทีเนี้ยที่นิวซีแลนด์เนี่ยตอนนี้สมมุติว่าถ้าเกิดคุณมี confirmation letter ใช่ปะ คุณสามารถที่จะใช้ confirmation letter ตัวนั้นอะ ไปติดต่อพวกสถานที่เรียน CAP อะไรเงี้ย เมื่อคุณติดต่อสถานที่เรียน CAP ได้แล้วอะคุณถึงจะขอวีซ่า ซึ่งเรามีสิทธิ์ที่จะขอเป็น Critical Purpose Visitor Visa นะคะในการเข้าประเทศนิวซีแลนด์นะ อันนี้ที่แอมศึกษามานะ แต่ว่าคุณอาจจะต้องปรึกษาเอเจนซี่อีกทีหนึ่งนะคะว่าจะต้องทำขั้นตอนยังไงนะ ซึ่ง ถ้าเกิดใครไม่อยาก จะรอนะคะของการไป อยู่ที่ออสเตรเลียเนี่ยเนาะเพราะมันใช้เวลานิดนึง คือตอนนี้วีซ่านักเรียนเข้าได้นะ แต่ว่า visitor เข้าไม่ได้ แต่ว่าที่นิวซีแลนด์อ่ะก็คือตอนนี้ถ้าเป็น critical purpose visitor นะ คุณสามารถที่จะเข้าประเทศได้ แล้วตอนนี้มันมีการเปลี่ยนแปลงกฎใหม่ของที่ประเทศนิวซีแลนด์นะ มันจะมีวีซ่าตัวหนึ่งอะที่เขาเรียกว่า Resident 2021อะถ้าเกิดสมมติว่าปกติอะเขาจะต้องให้เข้าตั้งแต่ปลายปีที่แล้วอะ แต่ถ้าสมมติว่าคุณเข้าด้วย Visitor Visa แล้วคุณก็เรียนเสร็จนะ เรียนเสร็จแล้วก็ได้ใบประกอบวิชาชีพได้ job offer เนี่ย คุณสามารถใช้ ตัว job offer อะแล้วก็แบบ ขอวีซ่าที่เป็น resident visa 2021 ได้เลยอะคือปกตินะนิวซีแลนด์เขาจะต้อง เมื่อคุณได้ job offer นะ คุณจะต้องขอวีซ่าซึ่งเป็นวีซ่าทำงาน แล้วหลังจากนั้นคือถึงจะขอเป็นวีซ่าถึงที่อยู่อาศัย หลังจากนั้นถึงจะได้เป็นขอ permanent resident ได้ มันจะมีขั้นตอนแบบ คือหลายขั้นตอนมากกว่าจะได้ มาถึงแบบ resident visa เนาะ แล้วพออยู่ครบ 5 ปีเป็นต้นไปเนี่ย คุณถึงจะสามารถขอ citizenship ของประเทศนิวซีแลนด์ได้นะ อันนี้ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะคะสำหรับใครที่อยากจะไปทำงานเป็นพยาบาลที่ต่างประเทศนะ แล้วก็สำหรับประเทศนิวซีแลนด์กับประเทศออสเตรเลียเนี่ย เขาจะมีเหมือนแบบเป็นเขาเรียก Trans-Tasmanian แบบกฎหมายแบบระหว่างประเทศเนาะ ซึ่งถ้าเกิดสมมุติว่าคุณเป็นพยาบาลวิชาชีพที่ประเทศนิวซีแลนด์หรือว่าประเทศออสเตรเลียเนี่ย คุณสามารถที่จะ ขอขึ้นทะเบียนนะวิชาชีพของอีกประเทศหนึ่งได้นะ เนาะก็ลองดูนะลองศึกษาดูเพราะว่าหลังจากที่เราได้ใบประกอบวิชาชีพอะจริงๆแล้วอะท้ายที่สุดเนี่ยสิ่งที่เราต้องคำนึงอะก็คือเราต้องคำนึงว่า <laughs> เราจะอยู่ที่ประเทศ นั้นๆด้วยวีซ่าอะไรเนาะ ประเทศนิวซีแลนด์ตอนนี้เขาเปิดประเทศแล้ว ก็ถ้าเกิดใครสอบภาษาผ่านแล้วเนี่ย คือ คุณไปลงเรียน Competency Assessment Program อะ มันก็อาจจะเร็วกว่าการที่แบบรอประเทศออสเตรเลียเปิดประเทศอะซึ่งการเรียน Competency Assessment Program เนี่ย เรียนอยู่ที่ประมาณ 10-12 สัปดาห์เนาะ แล้วแต่เขาประเมินด้วย ตัวคอร์สเนี้ยก็คือเราจะต้องไปเรียนทฤษฎีเหมือนเป็นกฎหมายภายในประเทศของเขาเพราะเขาจะมีชนพื้นเมืองอะไรด้วยเนาะแบบเหมือนที่เราต้องมาเรียนแบบว่าพวกกฎหมายของวิชาชีพของสภาการพยาบาลของเราอะไรเงี้ยที่แบบสิทธิผู้ป่วยอะ ที่ประเทศนิวซีแลนด์เราก็ต้องเรียนเหมือนกันนะคะ พอเรียนเนี่ยรู้สึกว่าจะเรียน2อาทิตย์นะแล้วก็เรียนทฤษฎี2อาทิตย์แล้วหลังจากเรียนทฤษฎีเนี่ยเราก็ไปปฏิบัตินะ ตามโรงพยาบาลนะที่เหมือนที่วิทยาลัย ที่มหาลัยที่แบบคอร์สที่เราลงทะเบียนไว้อะ เขา ดูว่าเขามีสัญญากับ โรงพยาบาลไหนนะบางทีในระหว่างที่คุณไปฝึกงานคุณถ้าเกิดคุณทำงานเนี่ยคุณอาจจะได้ connection ก็ได้นะในกรณีที่แบบคุณทำงานดีมากๆนะซึ่งบางทีมันทำให้คุณไม่ต้องแบบ ไปเสียเวลาหานายจ้างอ่ะอันนี้เข้าใจเนาะ ก็น่าจะมีเท่านี้นะคะสำหรับประเทศนิวซีแลนด์นะคะก็จริงๆตอนนี้เราก็ เตรียมตัวสอบภาษาอังกฤษเหมือนกันซึ่ง บอกตามตรงนะว่าเหมือนกับเราไม่ค่อยได้ทบทวนภาษาอังกฤษนานแล้วเนาะไม่ได้ฝึกแบบพวกทักษะการเขียนเนาะการพูดอะไรเงี้ย มานานมันก็ทำให้เรารู้สึกว่า โหเรากังวลเหมือนกันนะแล้วก็ค่าสอบอ่ะก็แพงเหมือนกันแล้วเราไม่ได้อยากสอบบ่อยไงเพราะว่าถ้าสอบครั้งหนึ่งประมาณสัก 14,000 อะไรเงี้ย2ครั้งก็แบบ ก็ประมาณสัก 28,000 อะไรเงี้ยมันก็ไม่ไหวเนาะเพราะว่าถ้าเกิดเราไปที่นิวซีแลนด์เนี่ย ด้วยความที่มันเป็น critical purpose visitor visa เนี่ย เราจะไม่สามารถที่จะทำงานได้เพราะฉะนั้นเราจะต้องเตรียมตัว เตรียมเงินให้พร้อมสำหรับการไปอยู่ที่นั่นนะระหว่างที่เรายังไม่สามารถที่จะหางานทำได้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของเงินเก็บก็สำคัญมากนะคะ อย่าง ถ้าไปที่นิวซีแลนด์อะที่บอกอะค่าเรียนเนี่ยประมาณ 10,000 10,500 นะอันนี้ยังไม่รวมค่าทำวีซ่า ค่าเดินทางค่าตั๋วเครื่องบินอะไรอย่างนี้นะแล้วก็มันจะมีค่าที่พักนะซึ่งที่แอมเช็คดูอะ เอาค่าที่พักแบบถูกๆหน่อยเนาะแบบแชร์อยู่คนอื่นเนี่ยอาจจะตกประมาณ week ก็150คูณ10 week ก็ประมาณ 1,500 1,500 แล้วยังไม่รวมค่ากินเนาะ ซึ่งค่ากินนี้เราก็ต้องแยกต่างหากเราก็ต้อง ค่าใช้จ่ายที่เราจะต้องสำรองระหว่างที่เรายังหางานไม่ได้เนาะมันจะมีช่วงเวลาที่แบบเหมือนเราจะต้องหางานอะไรเงี้ยแต่เท่าที่คุยกับรุ่นพี่พยาบาลนะคะที่อยู่ที่นู่นอ่ะ พี่เขาบอกว่า สำหรับพยาบาลอะไรเงี้ย อาจจะหางานง่ายกว่าประเทศออสเตรเลียนะคะ เพราะประเทศออสเตรเลียเนี่ยบางทีเขาอยากได้คนที่แบบเหมือนมีประสบการณ์อะแต่ถ้าเกิดคุณอยากได้งานคุณอาจจะต้องไปตามต่างจังหวัดเนี้ยแต่ เท่าที่คุยกับรุ่นพี่เขาบอกว่า ยังหางานได้ง่ายอยู่นะคะ ก็ จริงๆก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะเดี๋ยวสรุปให้ฟังคร่าวๆอีกรอบนึงแล้วกันเนาะหนึ่งอย่างแรกเลยนะสำหรับการไปเป็นพยาบาลที่ประเทศนิวซีแลนด์นะหนึ่งก็คือ ผลสอบภาษา เนาะ IELTS 7.0 Academic นะ Overall หรือไม่ก็ OET B นะคะ Overall B แล้วก็พอเรียน พอได้ผลสอบภาษาเสร็จอะเราก็จะต้องไปที่เว็บไซต์สภาการพยาบาลนะคะ แล้วก็ ยื่นนะคะให้ CGFNS เนี่ยตรวจสอบเอกสารของเรา เมื่อเขาตรวจสอบเรียบร้อยแล้ว เราก็ต้องให้เขาส่งคำร้องนั้นน่ะมาที่สภาการพยาบาลที่ประเทศนิวซีแลนด์ พอส่ง คำร้องมาเรียบร้อยนะ ก็ถึงขั้นตอนที่เรารอเหมือนจดหมาย confirmation letter อะเนาะ แล้วเราก็เอาจดหมายนั้นอะไปติดต่อ กับโรงเรียนนะคะ หาที่เรียน cap course นะ พอหาที่เรียน cap course อะไรได้ก็ ติดต่อ แบบ อาจจะต้องหาเอเจนซี่แบบช่วยทำวีซ่าเนาะ ก็คือ ขั้นตอนของการขอวีซ่าก็คือทำเป็น visitor โทษที critical purpose visitor visa ชื่อยาวนิดนึง <laughs> แล้วหลังจากนั้นก็เข้าประเทศเขาได้นะ ก็มาเรียน10 อาทิตย์ก็น่าจะได้ใบประกอบวิชาชีพเรียบร้อยแล้ว ก็มีขั้นตอนเท่านี้เนาะง่ายๆ <laughs> ง่ายหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ โอเค ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะ มาเล่าให้ฟังเนาะว่าทำไม จริงๆอะเมื่อก่อนอะเราเคยไปอยู่ที่ต่างประเทศเนาะ เคยทำงานในคลินิก โรคผิวหนังเนาะ เป็นคลินิกโรคผิวหนังอะ แล้วเราก็กลับมาเมืองไทย แล้วเราก็ไม่ได้กลับไปที่ออสเตรเลียประมาณ 8 ปีแล้ว แต่ทีเนี้ยมันมีจุดเปลี่ยนที่ทำไมเราอยากกลับไปทำงานต่างประเทศอีกครั้งนะคะ ก็เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังคลิปหน้านะ แต่ว่าวันนี้ต้องพอแค่นี้ก่อน เพราะว่าตอนนี้ก็คือดึกมากแล้วนะคะ แต่ว่าก็อยากจะ มาแชร์เรื่องนี้ให้เพื่อนๆฟังเนาะ โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ